อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับภูนนะครับ แล้วก็กับเกมเจ้า One Punch Man The Strongest นะครับ ที่อยู่กันมาแล้วนะครับ กว่าประมาณ สามสี่ ปีเลยนะครับ ผมก็ สาม ปีแล้วนะครับ ผมยังไม่ถึง สี่ โอเคครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เจ้าตัวละครกาโรกาโร่นะครับ ร่างใหม่ครับ SSR บวกนั่นเองนะครับ ก็บอกว่ามันเป็นตัวละครนะครับที่เข้ามาเคลียร์ meta ของเจ้าตัวเกริวกันซูปนะครับร่างใหม่เหมือนกันนะครับร่าง SSR บวกนะครับ ก็คิวของมันเนี่ยมีความโดดเด่นนะครับในการล้างเกราะอมตะแบบใหม่นะเป็นเกราะคุ้มกันแบบอ่าไม่ดับนะครับ หรือว่าไม่ย่อท้ออะไรก็ตามแต่นะครับ ในอนาคตที่เขาจะใช้กันนะเป็นเกราะอมตะที่โคตรโกงโกงมากๆอารมณ์ว่า damage จะร้อยล้านพันล้านก็ไม่สามารถฆ่าได้นะครับผม
เยอะ
ถึกจริงๆนะครับผมก็คือมันโกงมากเพราะงั้นเขาเลยก็มีเจ้าเจ้าตัวโกงอีกตัวหนึ่งนะครับ มาจัดการมัน โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ skill อะไรต่างๆของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ผมจะเอามาในโหมดทดลองเล่นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย อ่าผมยัง อ่าคิดว่าน่าจะมีตัวเคลียร์ที่โหดกว่านี้มานะครับผมอันนี้มันยังเคลียร์แค่ตัวเดียวอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปอธิบายนะครับทำความเข้าใจให้เพื่อนๆเข้าใจถึง skill เกราะอมตะของเจ้าเกลิกันซูปเนี่ย กันแบบ คร่าวๆนะครับคร่าวๆก็คือเกราะของเจ้าตัวนี้เนี่ยเจ้าตัวเกลิกันซุปนะครับที่ผมมีอยู่นี่นะครับเป็นเกราะแบบใหม่นะครับเป็นเกราะ ไม่ดับนะไม่ย่อท้อนะครับเป็นเกราะผมเรียกเป็นเกราะอมตะแล้วกันนะง่ายดีก็คือตัวเนี้ยเมื่อใส่คอมันเข้าไปนะครับมันจะทำให้เกิดเกราะแบบเนี้ยให้ตัวละครทั้งทีมนะครับผมทั้งหมด สองครั้งคือเกราะเนี่ยมันจะเกิดมีสองครั้งนะครับและแต่ในแต่ละครั้งเนี่ยคือมันจะป้องกันการตายใช่ไหมครับ อ่าได้ถึงสี่ครั้งโอ้สี่ครั้งพอมันออกจากการตายป้องกันการตายเนี่ยสี่ครั้ง ออกมาปุ๊บมันก็จะมีพลังเต็ม เพราะงั้นเนี่ยรวมกันก็คือแปดมันโหดมากนะครับประมาณนั้นนะเออมันก็โกงดีแหละ นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยเคลียร์ มาด้วยตัวนี้นะครับโดยที่เจ้ากาโร่เนี่ย skill ของมันนะเดี๋ยวผมไปเล่นแล้วก็รีวิวไปด้วยเลยดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะได้ไม่น่าเบื่อเนาะ ไปครับผม อ่ะสำหรับกาโร่นะครับผม ภาพมานะฮะ ฮึบอ่านะครับผมจะใช้แบบเป็นทีมกากๆไม่มีคออะไรเลยครับเพื่อที่จะแบบ เออให้เห็นความ โกงเกรียนของ skill มันนะครับผมนะ แล้วก็เอา เจ้า กิโลกันซูปนะครับเพื่อให้มันเปิด skill หน่อยนะครับผมแล้วก็ จะเติมอะไรตัวนี้ตัวละกันให้มันครบคอนะครับก็จะมีเกราะเกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับผม นะ ก็ไปรีวิว skill นะครับอ่าก่อนที่เราจะเข้ารีวิวเนี่ยผมขอ เข้าสู่ skill passive มันก่อนนะครับผมเพราะหลายรอบแล้วว่าการโจมตีต่างๆเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ passive อะไรมาก่อนเลยครับเพราะงั้นผมขออธิบายเจ้าตัว skill passive ของเจ้ากาโร่ก่อนครับก็คือช่วงเริ่มเริ่มต้นเริ่มสนามมานะครับก็จะมีความแข็งแกร่งและเพิ่ม เอช พี สูงสุดนะครับเกราะอมตะนะครับก็จะมีเกราะอมตะที่แข็งแกร่งกว่าตัวอื่นนั่นเองนะประมาณนั้นแล้วก็ เกราะอมตะเนี่ยเมื่อมีการลดลงนะก็จะสะสมเกราะพลังพิเศษพลังป้องกันพิเศษอ่ะเดี๋ยวตอนพลังมันลดเยอะๆเนี่ยมันจะมีเกราะนะครับเป็นเหมือนเกราะแบบพิเศษที่ไม่ใช่เกราะแบบที่เราเคยเห็นนะปกติเกราะที่เราเคยเห็นจะเป็นหลอดพลังของเกียโรต่อด้านล่างอะไรเนี้ยมันจะมีเกราะพิเศษขึ้นมานะครับซึ่งเกราะนี้มันก็จะ อ่าเป็น หนึ่งเกราะหนึ่งชั้นนะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Max เอช พี สูงสุดก็ถือว่าเยอะนะครับผมเป็นพลังอีกหลอดหนึ่งเลยนะครับ นะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะทับซ้อนกันไม่เกินห้าเท่าของ เอช พี เดิมโอ้โหยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ อ่ะก็ตอนที่มันพลังลดเนี่ยมันจะเห็นนะครับผมอ่ะเราไปดู พวก skill ปกติกันก่อนนะครับผมมานะครับเข้ามาสู่สนามการแข่งขัน นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นปึ๊บปุ๊บนี่ครับสังเกตนะตอนเปิดเมื่อกี้มันรวดเร็วมากนะครับไม่ทันเห็นนะครับผม ก็คือตัวนี้ตัวละครนี้มันเซตให้มีอ่า มีเกราะอมตะนะครับของเกริวกันซูปเนี่ยอยู่ข้างในนะเพราะงั้นเนี่ยเมื่อกี้มันสามารถทำลายเกราะไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้ใครไม่เห็นนะครับก็คือเมื่อกี้มันผมใช้ไปเนี่ยมันคือ ulti นะครับอย่างรวดเร็วเลยตอนเริ่มเกมมานะครับผมผมไปกันติแป๊บหนึ่ง อ่าขออนุญาตไป ulti นะครับที่ ulti ที่มันใช้ไปปุ๊บปุ๊บนะครับเป็นเหมือน พลังอะไรเนี่ยพลังขึ้นเต่าอะไรอย่างนั้นเลย นะครับผมก็จะเป็นพลังการโจมตีเป้าหมายเนี่ยห้าครั้งนะครับเป้าหมายตัวเดียวเท่านั้นนะครับห้าครั้งเมื่อมันโจมตีห้าครั้งเนี่ย damage มัน เก้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคมันอาจจะดูไม่ค่อยโหดอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันเกิดนี้ครับ เมื่อเมื่อกี้มันตีแล้วเกิด critical นะครับมันเป็นตัวสีแดงๆขึ้นมานะครับมันเป็นสถานะใหม่นะครับเป็นการลบล้างเกราะนะครับอย่างเช่นเกราะที่เกิดขึ้นของเกเรกันซูปที่มันเกิดสร้างขึ้นมาเนี่ยครับเกราะนี้เจ้าเกราะฟ้าแบบใหม่เนี่ยมันจะสองครั้งใช่ไหมคือมันเบรกเลยคือหายไปเลยหนึ่งเกราะนะครับผม นะก็คือยกเลิกสถานะนะครับไม่ย่อท้อแบบอมตะตัวเนี้ยนะครับของเป้าหมายทันทีเมื่อมีการเกิด critical นะครับจากมันกันสอง สองเซตใช่ไหมครับผมก็จะเหลือแค่เซตเดียวนะครับแล้วก็อันนี้มันจะ trigger นะครับหนึ่งครั้งต่อการโจมตีเท่านั้นนะถ้าสมมติแบบตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บกด critical สองครั้งนะครับในห้าครั้งใช่ไหมเกิด critical ห้าครั้งมันไม่ใช่ลบไปห้าเกราะนะมันลบเกราะเดียวโอเคไหมอ่าตรงนี้เข้าใจตรงกันนะครับผม มา อ่าเราไปต่อนะครับอันนี้ของเกลมันซุปก็ เป็น ulti นะครับที่ทำให้เกิดการกระหน่ำทั้งทีมโอ้โหนี่ครับการโจมตี trigger เมื่อกี้ trigger อีกครั้งหนึ่งปุ๊บ critical เคลียร์ครับแตกหายจบเลยนะครับอันนี้เป็นการโชว์ให้เห็นว่า เจ้าตัวนี้นะมันล้างเกราะไปเลยนะครับผม นะครับผมเอาแล้วครับผมปุ๊บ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  นี่ครับอ่าครับสังเกตนะครับผม นี่ครับโดนเคลียร์นะครับเห็นไหมเกาะของทุกตัวนะครับตัวที่ระดับ อ่าแรต่างๆเนี่ยที่มันแบบพลังลดหมดแล้วมันจะขึ้นแบบเลขสามเลขสามข้างบนใช่ไหมก็คือเกาะครั้งแรกเนี่ยมันถูกใช้ไปแล้ว นะครับแล้วมันก็เหลือข้างในนะครับที่แบบสามารถตายได้อีกสามครั้งนะครับอย่างนั้นนะมันก็เหลือเกาะนะครับที่อยู่ข้างในนะครับที่ ตายนะครับได้อีกสามครั้งเนาะอย่างนี้ ต่อไปเนี่ยเป็นการโจมตีธรรมดาครับการโจมตีธรรมดาเนี่ยก็ easy easy นะครับผมเป็นการโจมตีนะครับด้วย damage นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่ครั้งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการโจมตีธรรมดาเฉยๆไม่มีอะไรนะครับผมมาดูแอนิเมชัน น่ารักน่ารักของเจ้ากาโร่นะครับในการต่อยโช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 เนี่ยครับจบนะครับประมาณนี้นะครับผม นะ เอาละครับปุ๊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 บอันนี้ผมจะแสดงแบบธรรมดาเป็นไงครับ ได้นะครับตัวหน้านะครับที่มีเกราะเท่านั้นนะครับที่เขาทำไว้ในด่านทดลองนี้ครับตอนแรกผมก็ตกใจตอน test เฮ้ยทำไมเกราะมันเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ย นะครับมันทำไว้แค่ตัวแรกนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะลองเอากาโร่เนี่ยตีธรรมดาครับตีแบบธรรมดาเลยนะครับดูว่าเกราะอ่าแบบว่าถ้าเกราะแบบ หลายๆชั้นเนี่ยแล้วเราแบบไม่ได้ใช้ตัวล้างเกราะเนี่ยมันจะ ทนได้กี่นานนะครับมาเรามาดูกันนะครับผมมีโกเก็ตสึกับบาคุซันนะครับในด่านนี้ อ่าผมอันนี้ขอเอากาโร่เป็นแบบตีธรรมดาเลยนะครับผม ปึ๊บมาครับ ulti ฟุบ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  มาครับผมผมเปิด auto ไปเลยครับเอากาโร่เอา การล้างเกราะออกไปนะครับแต่ว่าการไล่โจมตีของมันเนี่ยมันจะเกิดการล้างเกราะอีกบ้างนะครับผมดูปึ๊บนะครับ อันนี้เป็น trigger นะครับ trigger ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันคือ ความสามารถของเจ้า passive นะครับผม สลับไป passive แป๊บ นี่ครับผม อันนี้เป็นความสามารถของ passive นะครับผม เมื่อ หลังเพื่อนร่วมทีมโจมตีนะครับผม ก็จะสุ่มการ ulti นะครับซึ่งได้เกิดได้สองครั้งต่อรอบครับแล้ว ulti เนี่ยมันก็ยังมีการลบลบเกราะนะครับลบเกราะเจ้าตัวเกราะอมตะตัวนี้นะครับผม ก็สามารถลบเกราะได้เหมือนกันเพราะงั้นเนี่ย มันก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับแล้วก็ ตัวกาโร่เนี่ยมันจะโกงอย่างหนึ่งนะเป็นตัวที่แบบพวกสาย stun อย่างเกลวินนะครับที่ เป็น top meta ในอดีตเนี่ย กลัวมากก็คือมันจะทำการล้างนะครับ <laughs> ล้างสถานะมึนงงนะหลังจากตัวละครใดๆครับในทีมเราเคลื่อนที่นะครับมันก็จะล้างสถานะเพราะงั้นเนี่ยตัวนี้มันจะติดมึนงงไม่ได้ โอ้เกลียนมาก นะครับเพราะงั้นเกลวินถ้าชนทางกันเนี่ยก็ต้องหลบนะครับตัวนี้ เพราะว่า stun กาโร่ไปนี่ถือว่าเสียเสียอะไรนะเสียทีมเลยนะ เสีย status ไปเลยนะครับแทนที่จะไป stun แบบหยุดหยุดได้แต่ว่าหยุดกาโร่ไม่ได้นะครับผม โหดจริงๆนะครับผมอันนี้แบบตีธรรมดาครับลองดูว่าเกาะจะหมดช้าลงไหมครับผม อ่า ครับ ulti ปึ๊บ มาครับสุ่มมาอ่านะครับ ถ้าไม่เกิด critical นะครับมันก็ไม่ break through นะมันไม่ก็ก็ไม่ละลายเกราะอมตะนะครับผม อ่าอันนี้ลองแบบอันนี้ตีธรรมดาอย่างเดียวนะลองดูว่ามันจะอยู่ได้นานนะครับผม มา อึ้ม ulti ไป อึ้มนะครับผม ได้นานขึ้นนะครับก็ถึงได้อยู่อยู่ถึงได้ turn ที่สามนะครับปกติ turn แรกก็เคลียร์เรียบร้อยนะเพราะว่ามันจะไล่ ulti นะครับ มา